สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ คลิปนี้นะคะเจอกันเป็นคลิปที่ 21 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านนะคะ ในอะไรคะ ในแบบฝึกหัดแล้วก็สมุดใช่ไหมคะ คุณครูให้เราทำพอคุณครูเฉลยเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะสอนวิธีใหม่ของเราต่อนะคะ เฉลยเสร็จปุ๊บเราก็สอนวิธีใหม่ปั๊บเลย เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ใครถูกนะคะก็ขีดถูกด้วย ส่วนใครผิดนะคะ ก็ต้องแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูเฉลยนะคะ จะมีหนังสือเรียนหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่ 78 นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดหน้าที่ 71 ใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูทำมาให้แล้วนะคะ เราแค่ตรวจคำตอบดูตามเฉยๆนะคะ ใครถูกหนูก็ต้องขีดถูก ใครผิดหนูก็ต้องแก้ด้วย ข้อที่ 1 2 คูณกับ 0.4 เราจะต้องเอา 0.4 บวกกัน 2 ครั้งเท่ากับ 0.8 ข้อนี้คุณครูทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ ตอบ 0.8 นะคะ อันนี้ลักษณะการตอบเหมือนคุณครูเป๊ะเลยนะคะ ลอกลงไปเลย ใครผิดก็ต้องแก้ให้เรียบร้อยด้วยนะ ข้อที่ 2 ค่ะ 6 คูณกับ 1.5 เท่ากับอะไรคะ ก็คือ 1.5 บวกกันเท่ากัน 6 ครั้งนั่นเองเท่ากับ 9 นะคะ ก็ตอบ 9 เป็นเลขไทยค่ะ ข้อที่ 3 7 คูณกับ 0.03 ก็ต้องเอา 0.03 บวกกันกี่ครั้งคะ 7 ครั้งค่ะ เท่ากับ 0.21 ก็ต้องตอบเป็นเลขไทยเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 4 5 คูณกับ 2.48 นะคะ ก็ต้องเอา 2.48 นะคะ บวกกัน 5 ครั้งค่ะ เท่ากับ 12.4 ค่ะ ก็ต้องตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ 3 คูณกับ 0.806 ก็ต้องเอาอะไรคะ 0.806 บวกกันกี่ครั้ง 3 ครั้งนั่นเองค่ะ นี่ไง เท่ากับเท่าไหร่คะ 2.418 นั่นเองค่ะ คำว่าตอบก็ต้องเขียนให้เป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ 4 ค่ะ คูณกับ 5.197 ก็ต้องเอาอะไรคะ เอา 5.197 ค่ะ บวกกัน 4 ครั้งค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 20 ค่ะ .788 นะคะ เพราะว่าทศนิยม 3 ตำแหน่งเหมือนกัน โอเคเนาะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ 2.4 หน้าที่ 71 ค่ะ ข้อที่ 1 2 คูณกับ 1.8 ก็คือเอา 1.8 บวกกัน 2 ครั้งเท่ากับ 3.6 นะคะ ใครถูกก็ต้องขีดลงไปด้วยนะคะ ขีดถูกด้วย ใครผิดก็แก้ด้วยนะ ต่อไปข้อที่ 2 3 คูณกับ 2.126 ก็ต้องเอา 2.126 บวกกันกี่ครั้งคะ 3 ครั้งนั่นเองค่ะ เท่ากับ 6.378 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ 2 คูณกับ 83.759 ทำยังไงคะเนี่ย ก็ต้องเอา 83.759 บวกกัน 2 ครั้ง และทศนิยม 3 ตำแหน่งด้วยเท่ากับเท่าไหร่คะ 167.518 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ 4 คูณกับ 60.71 ก็ต้องเอา 60.71 บวกกันกี่ครั้งคะ 4 ครั้งค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ 242.84 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 7 คูณกับ 5.2 ก็ต้องยังไงคะ เอา 5.2 บวกกันกี่ครั้ง 7 ครั้งนั่นเองค่ะ ได้เท่ากับ 36.4 นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ 6 คูณกับ 0.3 ก็ต้องทำยังไงคะ ต้องเอา 0.03 บวกกันกี่ครั้ง บวกกัน 6 ครั้งนั่นเองค่ะ เท่ากับ 0.18 นะคะ จริงๆจะเป็น 0.180 นะคะ แต่ว่า 0 ยังไงคะ มันไม่มีค่าเราก็ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็เหลือแค่ 0.18 พอค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ 4 คูณกับ 0.305 ก็ต้องเอา 0.305 บวกกัน 4 ครั้งเท่ากับ 1.22 นะคะ ตรงนี้ก็จะมี 0 ต่อท้ายด้วย แต่ว่าถ้าเป็น 0 อย่างนี้ มันจะไม่นิยมเขียนนะคะ ก็ต้องตอบ 1.22 ปกติค่ะ ข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายของเรา 5 คูณกับ 0.97 ค่ะ ก็ต้องเอา 0.97 บวกกัน 5 ครั้งเท่ากับ 4.85 นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เรามาดูวิธีใหม่นะคะ ที่เราจะเรียนให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนของเราไปที่หน้า 79 ค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องการคูณทศนิยมเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเพิ่มเติมวิธีนี้ก็คือ เราจะต้องทำจากทศนิยมนะคะ เปลี่ยนจากทศนิยมให้เป็นเศษส่วน แล้วเราถึงจะทำการคูณกันได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเขานะคะ จะมีด้วยกัน2ตัวอย่างในกรอบสีขาวนะคะ ดูที่ตัวอย่างเลย ข้อที่ 1 เขาบอกว่า 2.63 คูณกับ 12 สังเกตไหมคะว่าจะมีอะไรคะ ว่าจะมีทศนิยมคูณกับจำนวนนับหรือจำนวนเต็มหน่วยของเรานั่นเอง วิธีทำเขาก็ต้องลอกโจทย์มาก่อน จำได้ไหมถ้าหลังจุดก็คือ 6 และ 3 ใช่ไหมคะ หลังจุดมี 2 ตำแหน่งก็คือ 100 ถ้าหลังจุดมี 1 ตัวก็คือ 10 2 ตัวก็คือ 100 3 ตัวก็คือ 1,000 แทนทศนิยมแต่ละตำแหน่งนะคะ ข้อนี้อะไรคะ ถ้าเราจะเขียนตัวเศษเราก็ต้องเอาลงมาเขียนทั้งหมดเลยค่ะ มองข้ามจุดไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนเป็น 100 เพราะว่า 1 เพราะว่าอะไรคะ 2 ตำแหน่ง แล้วก็คูณกับอะไรคะจำนวนนับนั่นเอง ถ้าจำนวนนับอยู่ข้างหน้าก็ต้องเอาจำนวนนับเป็นตัวตั้งนะคะ มันก็ต้องแล้วแต่โจทย์นะคะจำนวนนับอยู่ข้างหน้าก็ต้องเขียนจำนวนนับก่อน ถ้าจำนวนนับอยู่ข้างหลังก็ต้องเขียนจำนวนนับตามหลังนะคะ มีลักษณะ 2 แบบเลย เหมือนเราคูณเศษส่วนปกติจำได้ไหมคะ คูณเศษส่วนปกติทำยังไง ถ้ามีลักษณะโจทย์เป็นอย่างนี้เราจะต้องทำยังไงคะ เอาตัวเศษคูณกับจำนวนนับก็คืออะไรคะ 100 ก็คือส่วน 100 ตัวเศษก็คือ 263 จำนวนนับก็คือ 12 โอเค ประมาณนี้เขียนเป็นตัวเศษ ตัวส่วนก็คือ 100 นะคะ เราก็เอาตัวเศษคูณกับตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วนนะคะ คูณกับตัวส่วน ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็เอา 263 ตั้งคูณกับ 12 เท่ากับ 3,156 ส่วน 100 ก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ในการนับจุดทศนิยมนะคะ จะประมาณนี้นะ เน้นที่ฝั่งขวามือแล้วนะคะ ตรงคำตอบ ก็นับ 1 2 แล้วก็จุดนะคะ ข้อนี้ก็จะได้ 31.56 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ตอบ 31.56 นะคะ เรามาดูอีกข้างๆเลยค่ะ ก็คือจำนวนนับอยู่ข้างหน้า แล้วก็ทศนิยมหรือเศษส่วนอยู่ข้างหลังนั่นเอง โจทย์มีอยู่ว่ายังไงคะ โจทย์มีอยู่ว่า 103 คูณกับ 0.815 โอเค ลอกโจทย์ลงมาก่อนเลยอันดับแรก 103 เขียนไว้เลยก็คือจำนวนนับ จำนวนนับส่วนจะต้องเป็น 1 เสมอนะคะ แต่ว่าเราจะไม่นิยมเขียนส่วน 1 ใช่ไหม เหมือนกับเราเรียนเศษส่วนที่คุณครูเคยสอนเราไปเลยนะคะ ตรงนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 2 3 มี 3 ตำแหน่งส่วนจะต้องเป็นอะไรคะ 1,000 นั่นเองค่ะทำยังไงต่อก็เอาอะไรคะลงมาเขียนเลย ต่อให้มันเหลือแค่เลข 5 ตัวเดียวหนูก็ต้องเขียนเลข 5 ส่วน 1,000 นะคะ ข้อนี้เขียนได้ก็คือ เอามาเขียนให้หมดเลยค่ะ เอามาเขียนให้หมดนะคะ เป็นทศนิยมมาเขียนให้หมดก็คือ 815 ส่วนด้วย 1,000 พอเราเขียนเสร็จแล้วต้องทำยังไงคะ เอามาคูณกับจำนวนนับนั่นเองค่ะจำนวนนับขึ้นก่อนก็ต้องเขียนจำนวนนับก่อนก็คือ 103 คูณกับ 815 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ เอาตัวเศษคูณกันส่วนก็คือ 1,000 นะคะ ส่วน 1,000 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ คูณกันออกมาแล้วอยู่ในรูปแบบอะไรคะ อยู่ในรูปแบบตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ดังนั้นหน้าจุดทศนิยมจะต้องเป็นจำนวนนับหรือจำนวนเต็มหน่วยค่ะ คูณมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ชัดๆ ได้ 83,945 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ โอเค ส่วนด้วย 1,000 ทำยังไงคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่ง เวลานับทศนิยม ดูที่ฝั่งขวามือของเรานะคะ ตรงเท่ากับเลยก็ 1 2 3 แล้วก็จุดค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 83.945 นั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างนะคะ คุณครูจะทำให้ดู 2 ข้อนะคะ ก็คือข้อที่ 4 และข้อที่ 6 ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะ และหนูก็ต้องลอกลงไปด้วยนะคะ ตัวอย่างจากคุณครู โอเคค่ะ เราไปดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ เรามาดูนะคะ คุณครูจะทำข้อที่ 4 ให้ดูนะคะ โจทย์มีว่า 100 คูณกับ 0.392 อันดับแรกลอกโจทย์ลงมาก่อนเลยเท่ากับค่ะ 100 นะคะ เขียนเหมือนกับจำนวนเต็มนะคะ เหมือนกับเศษส่วนจำนวนคละนะคะ คูณค่ะ คูณกับอะไรคะ เศษ 392 ส่วนด้วย 1,000 ค่ะ เพราะว่า 3 ตำแหน่ง เท่ากับค่ะในบรรทัดต่อมา เอาจำนวนนับคูณกับตัวเศษก็คือ 100 คูณกับ 392 ส่วนด้วย 1,000 ในลักษณะการคูณอย่างนี้นะคะ สามารถตัดกันได้ วิธีตัดกันได้ง่ายๆนะคะ เรามาดูค่ะ โจทย์นะคะ ถ้ามีลักษณะตัวเศษเป็น 100 ตัวส่วนเป็น 1,000 หรือตัวเศษเป็น 10 หรืออะไรก็ช่างนะคะ ที่ลงท้ายด้วย 0 ค่ะ ที่เป็น 0 นะคะ เราก็ต้องเทคนิคง่ายๆ เราต้องตัดเลย เอาแม่สุดคูณสูงๆมาตัดเลยนะคะ ตัดโดยแม่ 100 101 ได้ 100 110 เป็น 1,000 นะคะ ก็เอาอะไรคะ เอาตัวเศษคูณกับตัวเศษ แล้วก็เอาตัวส่วนคูณกับตัวส่วน ตัวส่วนมีแค่ตัวเดียว ก็ประมาณนี้ เท่ากับค่ะ 1 คูณกับ 392 เท่ากับเท่าไหร่คะ 392 นั่นเอง ส่วนเป็นอะไรคะ ส่วนเป็น 10 10 เป็นยังไงคะ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ถ้าส่วนเป็น 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ในการนับจุดทศนิยมเราจะนับกันยังไงคะ ก็ 1 ก็จะได้อะไรคะ 39.2 นั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบอะไรคะ ตอบ 39.2 นะคะ เป็นเลขไทยค่ะ ข้อนี้ลักษณะเดียวนะคะก็คือถ้าเป็นส่วนถ้าเป็นเศษและส่วนที่มีเลข0เหมือนกันหลายๆตัวนะคะหรือ10กับ100ก็ได้เราก็ต้องตัดนะคะถ้าเป็นจำนวนนับ ที่เป็น1จนถึง9อย่างเงี้ยค่ะเป็นคละตัวกันไปเราก็ไม่สามารถตัดกันได้นะคะมันก็จะเป็นบางข้อที่ง่ายและบางข้อที่ยากด้วยค่ะ เราไปดูข้อที่6นะคะข้อที่6โจทย์มีอยู่ว่ายังไงคะ 1,000 คูณกับอะไรคะ 1.2 วิธีทำลอกโจทย์มาเลย 1,000 คูณกับ 1.2 1.2 นี่ทศนิยมเท่าไหร่คะ1หลักก็คือส่วนจะต้องเป็น10 1,000 เขียนไว้เลยค่ะเขียนเหมือนเดิมคูณกับ เศษ12ส่วน10นะคะข้อนี้ก็ตัดกันเหมือนอย่างที่คุณครูพาตัดเมื่อกี้เลยนะคะสบายๆเลย เท่ากับค่ะเอาตัวเศษนะคะมาคูณกับจำนวนนับก็คือ 1,000 คูณกับอะไรคะคูณกับ12ส่วนก็คืออะไรคะส่วนก็คือ10ตรงนี้ คุณครูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเราตัดกันได้ถ้าลักษณะมีเลขศูนย์หลายๆตัวก็ ตัดกันเลยตัดโดยแม่100 101ได้100 100อะไรถึงจะได้ 1,000 100 คูณกับ10แล้วก็เอาตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนก็คือ1เป็น1อยู่แล้วตัวเศษเป็นเท่าไหร่คะ10คูณกับ12เป็นเท่าไหร่คะ 1,200 ค่ะ ข้อนี้ตอบอะไรคะตอบ 1,200 ค่ะ เขียนเป็นเลขไทยให้สวยงามนะคะ โอเคค่ะในการตัดของเราก็จะตัดง่ายๆนะคะ กรณีการตัดของเราในเรื่องการคูณทศนิยมก็จะตัดได้ประมาณนี้ละค่ะแต่ถ้าเป็นจำนวนอย่างนี้นะคะเดี๋ยวตัวอย่างนะคะคุณครูจะทำให้ดู ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เราจะตัดกันค่อนข้างลำบากนะคะเราจะต้องเอามาคูณกันก่อนแล้วถึงจะไปทำการคูณเข้าแล้วก็ทำส่วนให้เป็น10ร้อยพันตามลำดับนะคะก็คือตามทศนิยมของเรานั่นแหละแต่ส่วนมากถ้าลักษณะอย่างนี้โจทย์มันก็จะง่ายหน่อยนะคะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เกือบทุกข้อนะคะเทคนิคอย่างที่คุณครูพาทำเนาะก็ใช้ได้เฉพาะบางข้อค่ะ เรามาดูการบ้านของเรานะคะหนังสือเรียนค่ะหน้าที่79นะคะคุณครูทำให้เราดู2ตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะและแบบฝึกหัดค่ะหน้าที่72และหน้าที่73นะคะการบ้านอาจจะเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณครูอยากจะจบเล่มเร็วๆเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะให้หนูทำตามที่คุณครูพาทำนะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะคุณครูจะมาเฉลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ